สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอ่าตอนนี้มาอยู่กับผมนะครับช่อง super Maxx นะครับอ่าคำเตือนนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับอ่าตอนนี้ผมก็มาอยู่กับเกม Lucky Piggy นะครับค่าย พี จี นั่นเองนะครับหมูนำโชคนั่นเองนะอ่าเราจะไปดูว่าหมูมันจะนำโชคจริงหรือเปล่านะครับเห็นเขาเล่นกันเยอะนะครับช่วงนี้นะครับอาจจะแตกดีนะอ่าผมก็ลองมาตามคำ request ของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์กันไว้ใน อี พี ที่แล้วนะครับไปตามผมกันไปดูได้เลยอ่าตอนนี้ผมก็จะไป bet สักห้าบาทก่อนแล้วกันนะครับลอง auto ไปสักสิบทีนะเพื่อนๆอ่าไปนะครับดูตามผมกันไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเข้าดีหรือเปล่าอ่าผมเห็นด้านบนซ้ายมือนะครับมีตัวคูณนะครับอ่าอ๋อถ้าเข้าทีนึงมันก็จะคูณให้เรานะครับคูณน่าจะคูณไปเรื่อยๆนะครับอ่า scatter ก็มีให้นะครับ Y ก็มีนะครับอ่าโอ้โหเข้ามาแบบนี้นะครับอ๋อ scatter ก็เปลี่ยนเป็น Y ได้นะครับเพื่อนๆอ่าไปดูนะครับโอ้โห Y เข้ามาแบบนี้อ่า scatter ก็เปลี่ยนเป็น Y ให้นะครับก็คูณสองไปแล้วนะจะหล่นมาอีกหรือเปล่า scatter น่าจะใช้สี่ตัวนะครับเกมนี้นะเพื่อนๆโอ้โหเออเนี่ยเกมนี้น่าจะมันหน่อยนะครับน่าจะมีลุ้นนะครับลุ้นกับผมไปยาวๆนะครับอ่า bet ห้าบาทนะรู้สึกว่าเพชรจะราคาสูงสุดนะครับการอัตราจ่ายนะเพชรจะแบบว่ามีราคาสูงนะแล้วก็ที่เหลือก็จะแบบอัตราจ่ายเพื่อนๆก็ไปดูศึกษาได้นะครับจะมีคู่มือให้นะครับ Y เข้ามาหรือเปล่าครับ scatter โอ้โหปี scatter ก็เปลี่ยนเป็น Y นะมาขออีกตัวหนึ่งได้ไหมขออีกตัวหนึ่งได้ไหมมีลุ้นนะครับมีลุ้น scatter เข้ามานะครับสี่ตัวโอ้โหการหมุนฟรีมาแล้วนะครับไปเริ่มกันเลยนะครับว่าหมุนฟรีเท่าไหร่ว่าหมุนฟรีแปดครั้งนะครับเข้ามาแล้วนะครับโอ้ยคูณสองโอ้ยแจกกันอยู่รัวๆนะครับคูณสามนะครับโอ้โหรางวัลก้อนโตเข้ามาแล้วมานะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะอ่าไปกันเลยครับ Y ก็จะค้างอยู่แบบนี้เลยนะถ้ามีตัวเชื่อมมันก็จะคูณให้นะครับโอ้แต่ก็เกลือแล้วนะไม่เห็นเข้าอะไรเลยนะไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นการหมุนสิบฟรีแรกแล้วกันนะอ่าก็ยังถือว่าไม่ได้ไม่เสียนะครับโอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับไปไปกันยาวๆนะอืมอ่าไปแล้วครับโอ้โห scatter นี่เข้ามาบ่อยนะ scatter นี่เข้ามาบ่อยนะครับใครเพื่อนๆที่เล่นอยู่นะครับอยากตามนะไปเลยค่าย พี จี นะครับเออตามที่เพื่อนๆแบบว่าแนะนำผมมานะครับก็มาเล่นให้ดูเลยนะต่อจาก อี พี ที่แล้วนะโอ้โหคูณสามนะครับ scatter ก็ยังอยู่นะ scatter จะเปลี่ยนเป็น Y ให้ตลอดเลยนะครับโอ้โห scatter เข้ามาอีกแล้วนะโอ้โหแต่ว่ายังไม่หยุดคูณให้นะตอนนี้นะครับอ่าโหคูณห้าไปแล้วนะเพื่อนๆจะมีคูณอีกหรือเปล่านะได้มาคูณห้านะครับ สองร้อยสองบาทนะเพื่อนๆ เออ มาแล้วครับกับแปดหมุนฟรีอีกหนึ่งรอบนะครับ ไปไปกันยาวๆเลยนะครับ นี่แค่สิบหมุนแรกนะเพื่อนๆ โอ้โหเข้าดีจัดเลยตามที่เพื่อนๆบอกเลยนะ ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกเหมือนกัน โอ้โห มาแล้วคูณสามนะครับ จะได้คูณสี่เพิ่มไหม โอ้โห ได้คูณสามมานะครับ ไปครับอีกห้าหมุนสุดท้ายนะ ดูซิว่าจะคูณได้เท่าไหร่นะ โอ้โห คูณหกแล้วเพชรเข้าแบบนี้ โอ้โห ไปเลยครับ โอ้โห รางวัลก้อนโตมาแล้วนะ สองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ เมกะนะครับ เมกะเข้านะ อื้อหือ ยังหมุนอยู่ที่คูณหกนะครับ ไปแล้วครับ คูณหก จะได้คูณเจ็ดไหม คูณเจ็ดเข้ามาอีกแล้วนะ คูณแปดมาแล้วนะครับ โอ้โห คูณไปแล้วครับ จะได้ไหม โอ้โห ได้คูณแปดก็ยังดีนะ ได้คูณแปดก็ยังดี รางวัลเมกะก็เข้านะครับ เพื่อนๆ ตามกับผมมาเลยยาวๆเลยครับ เออ นี่นะครับ scatter ก็ยังยังเปลี่ยนให้เป็น Y อยู่เหมือนเดิมนะ รางวัลรวมนะครับ จะได้เท่าไหร่นะครับ โห หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ กับ bet ห้าบาทนะ อ่า ไปหมุนอีกหนึ่งครั้งนะครับ โห วายเข้าแบบนี้จะมีคูณต่อหรือเปล่า อ่า คูณสองเข้ามานะ คูณสองเข้ามานะครับ อ่า ยังไม่หวือหวาเท่าไหร่ ผมก็ขออนุญาตปรับ bet ไปสักสิบบาทละกันนะครับ อ่า หมุนนอกอีกสักสามทีนะ ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ อ่า หนึ่งครั้งนะครับ อ่า หมุนครั้งที่สองเข้ามานะ โอ้โห วายทั้ง ทั้งวายทั้ง scatter เข้าแบบนี้นะครับ มีลุ้นนะครับ อ่า หมุนครั้งที่สามนะครับ ไป ไปหมุน auto สักสิบครั้งนะครับ อืม เพื่อนๆคนไหนนี่สายปั่นนี่สายลุ้นนะครับ มาเลยนะครับ ค่าย พี จี นะกับเกมนี้นะครับ Lucky Piggy นะครับ โอ้โห แจกดีนะ โอ้โห คูณสองมาแล้ว คูณสามได้หรือเปล่า คูณสามก็มาแล้วครับ คูณสี่ไหม โอ้โห ได้คูณสามนะครับเพื่อนๆ เออ ตราบใดที่มันเข้ามันก็จะเปลี่ยนเป็นคูณให้นะครับ เปลี่ยนเป็นคูณก็ยอดเงินก็จะคูณให้ไปเลยอีกทีหนึ่งนะครับ เออ โอ้โห หวายเข้ามาอย่างนี้ ก็ยังเกลืออยู่นะ โอ้โห เข้ามานะครับ เกมนี้ก็เล่นง่ายนะครับ มีไม่กี่ช่องนะครับ เออ แต่ว่าเพชรนี่น่าจะเป็นแบบว่าอัตราการจ่ายได้สูงสุดนะครับ โอ้โห scatter เข้ามาอีกแล้วนะครับ หมูทองจริงๆนะ เกมนี้นะครับ เออ ไปเรื่อยๆนะครับ ดูดิว่าเราจะบวกกันเท่าไหร่กับ bet สิบบาทนะครับ กับหน้าเกมนี้นะ โอ้โห คูณสองไปแล้ว คูณสอง สี่สิบนะครับ เออ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ค้างไว้ที่คูณสามนะครับ เพื่อนๆ อ่า แต่วายเข้าแบบนี้ก็ไม่ค่อยน่าลุ้นเท่าไหร่นะเพื่อนๆ วายมันต้องเข้าแบบสัก แบบว่าเกือบทุกช่องอย่างเงี้ยอ่ามันถึงจะดีนะเพื่อนๆจากที่แบบว่าผมเล่นมาตามเมื่อกี้นะ อ่าสิบอันนี้ก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับไปหมุนไปเรื่อยๆเลยเออเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว โอ้โหร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับดูยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะเข้ามาแบบว่ายังไม่จะจะสักทีแล้วโอ้โหเข้าแบบนี้เข้ามาแล้วครับขออีกทีนึงได้ไหมขออีกทีนึงได้ไหม มาแล้วครับโอ้โหแต่ไม่ใช่ scatter นะครับเป็น Y แทนนะ ขอเพชรอีกตัวหนึ่งนะขอเพชรอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอ้โหตามคำขอนะครับ โอ้โหคูณคูณสองนะครับสองร้อยนะครับโอ้โหจะได้บวกเท่าไหร่เนี่ยเกมเนี้ย เอออัตราการจ่ายก็มีให้เพื่อนๆศึกษานะครับไปศึกษากันได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากตามก็อยู่ที่ค่าย พี จี นั่นเอง ไปกับผมยาวๆนะครับกับผมนะครับช่อง super Maxx นะครับใครที่ชอบนะครับก็กดถูกใจกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ อี พี ต่อไปส่วนใครที่อยากให้ผมทำเกมอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ไว้เลยด้านล่างนะครับ เออเดี๋ยวผมก็จะมาทำไล่ทำ อี พี ตามที่เพื่อนๆแนะนำตามคำขอมานะครับรางวัลรวมนะครับก็เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับยังไม่หวือหวาเท่าไหร่แต่ก็แตกมาให้ดูกันได้นะครับโอ้โหเข้าเต็มหน้ากระดานแบบนี้ วายเข้ามาแบบนี้ก็ไม่มีตัวเชื่อมนะครับไปเปลี่ยน bet กันนะเพื่อนๆอ่าผมเริ่มมีทุนแล้วครับก็เริ่มขยับ bet ไปเรื่อยๆนะครับไปหมุน auto สักสิบทีนะครับไปหมุนกันยาวๆนะครับเออกับ bet สามสิบบาทสิบทีนะครับ ดูซิว่าจะเกลือหรือเปล่าแต่ถ้าเกลือก็ไม่เป็นไรนะครับก็มาทำ challenge ให้เพื่อนๆดูนะครับอ่าแต่ถ้าบวกก็ดีนะครับบวกก็จะได้ไปถอนกันเลยเออไปกับผมยาวๆโอ้โหวายเข้ามาแบบนี้เชื่อมตัวกลางเพชรไหมได้เพชรอีกตัวหรือเปล่าคูณสองนะครับอ่าคูณสามแล้วนะครับคูณสามแล้วคูณสี่เข้าไปแล้วคูณสี่เข้าไปแล้วโอ้โหคูณห้านะครับคูณห้าก็มาแล้วนะครับ เออคูณห้ามาแบบนี้โหมีลุ้นหน่อยนะครับรางวัลก้อนโตเข้ามาแล้วนะจะเป็น super mega หรือเปล่าอ่ารางวัล mega ก็เข้ามานะครับบวกมาแล้วครับ หนึ่งพัน นะครับโอ้โหมายาวๆโอ้ยพูดยังไม่ทันขาดคำเลยแตกมาอีกแล้วแตกมาอีกแล้วอ่าโอ้โหแต่ไม่ได้อะไรนะครับเมื่อกี้วายเข้ามานะครับก็ยังไม่หวือหวานะครับ อึ๊บคูณสองไปแล้วคูณสองไปแล้วคูณสามก็มาแล้วนะครับขอคูณสี่คูณสี่ก็ได้นะครับตามคำขอเลย เออตามคำขอเลยนะทุกคนโอ้โหรางวัลก้อนโตเข้ามาได้เท่าไหร่เนี่ยคุ้มหรือเปล่าโอ้โหแปดร้อยนะครับแปดร้อยเจ็ดบาทนะครับเพื่อนๆเออยังเหลืออีกสี่หมุนนะเพื่อนๆไปเลยครับโอ้โห scatter เข้ามาขอ scatter เข้ามาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไม่เข้านะครับไม่เป็นไรยังมีลุ้นได้นะครับอ่ายังมีลุ้นยังมีลุ้นนะครับขออีกตัวหนึ่งเข้ามา ไม่เข้านะครับ ก็ก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับ เออ ขอเข้ามาหน่อย อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว เข้ามาหรือเปล่า เข้ามาหรือเปล่า โอ้ ไม่เข้านะครับ โอ้โห แต่ยังแตกอยู่เรื่อยๆนะครับ คูณสามมาแล้ว คูณสามมาแล้ว เออ จะได้คูณสี่หรือเปล่า ขอเข้าอีกทีนึงได้ไหม คูณสี่มาแล้วนะครับ คูณสี่มาแล้ว โอ้โห สี่ร้อยแปดสิบบาทแล้วนะครับ สี่ร้อยแปดสิบบาทแล้วนะครับ โอ้โห ไม่เข้านะครับ ลุ้นก็ไม่เข้านะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ได้รางวัลก้อนโตแบบนี้มาก็ยังชื่นใจอยู่นะครับ อ่า ไม่เข้า scatter ไม่เป็นไรนะ โอ้โห วายเข้ามาแบบนี้อีกแล้ว เออ scatter ก็ยังเป็นตัว วายให้นะครับ scatter ยืนสองตัวนะครับ ถ้ามีตัวเชื่อมจะเปลี่ยนเป็น วายให้นะครับ ส่วน วายที่เข้ามานะครับ ก็จะมาช่วย จับตัวคูณให้นะ เออ นี่คูณสี่มาแล้วครับเพื่อนๆ ดูแล้วก็แบบว่าใครที่สนใจก็ไปปั่นตามผมได้เลย ที่เพื่อนๆแนะนำมาเกมนี้นะโหค่อนข้างเข้าดีเลยนะครับ ค่อนข้างเข้าดีเลยนะ คูณเจ็ดไปแล้วนะครับ อ่า คูณเจ็ดนะครับ คูณเจ็ดนะครับ โอ้โห เมื่อกี้นี้เข้ามารัวๆคอแห้งกันเลยทีเดียว <laughs> เออ หกร้อยหนึ่งบาทนะครับ กับสิบหมุนสามสิบบาทนะครับ ก็ยังถือว่าได้กำไรอยู่นะ เออ ตอนนี้ทุนมาเท่าไหร่นะ ทุนมาที่ เออ ตอนนี้ ห้าพันห้าร้อย แล้วนะ ไปขอต่ออีกหน่อยจะได้หมื่นแม่ขออีกสักสิบหมุนแล้วกัน ไป ปรับเบ็ดเลย เออ ห้าสิบบาทเลย อีกสิบหมุนสุดท้ายอ่ะ เพื่อนๆ ไป ไป เออ จะเข้าหรือเปล่านะ กับเกมเกมนี้นะครับ Lucky Piggy นะครับ ค่าย พี จี นะครับ อืด โอ้โห ไม่เข้านะ ไม่เข้านะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Y แทนนะครับ ก็ยังมีลุ้นอยู่นะเพื่อนๆ เออ โห เข้ามา โอ้โห scatter เข้าแบบนี้นะครับ กับหมุน ห้าสิบบาทนะ อีก เออ มีลุ้นให้นะครับ ถ้าแตกหมื่นได้นี่ โอ้โห เลิกลากันเลยทีเดียวนะครับ เกมเพื่อนๆแนะนำมานี่ โอ้โห ขอบคุณนะครับ เออ ที่แนะนำเกมดีๆ ให้พวกเราได้มาทำคลิปต่อๆกันไปนะ เออ ไปแล้ว สี่ร้อย โอ้โห เข้ามาแบบนี้ แต่ก็ไม่คูณเท่าไหร่เลยอ่ะ โอ้โห ค่อนข้างเกลือนะ เหลืออีกสองหมุนสุดท้ายนะ เฮ้ย เกลือจังล่ะ เกลือจังล่ะ โอ้โห มาแล้วนะ เออ ผมลืมบอกว่าเกมนี้มันซื้อไอ้ซื้อ feature ได้นะ ซื้อ feature ได้นะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหมุนนะครับ ไปซื้อ feature ได้นะ โอ้โห เข้ามาแบบนี้คูณหกแล้ว คูณหกแล้ว โห ได้คูณหกนะ โห รางวัลรวมพันแปดนะ จะดูดิว่าจะได้รางวัลเท่าไหร่นะครับ super mega จะเข้าหรือเปล่านะ โอ้ย มาแล้ว รางวัล mega เข้าแล้ว แต่ยังไหลไม่หยุดนะครับ อ่า ได้รางวัล mega เข้ามานะครับ เออ วายยังอยู่ค้าง อู้ ได้วาย ได้วายเพิ่มมาอีกสองตัว ได้หมุนฟรีเพิ่ม แต่ไม่เข้าเลยเพื่อนๆ โอ้โห ว้า ไม่ได้เท่าไหร่ เออ แต่ก็ยังบวกอยู่นะครับ ได้ ได้บวกอยู่นะ เออ ขอหมุนอีกเก้าครั้งนะ ถ้าจบเก้าครั้งนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปนะเพื่อนๆ อ่า ก็เราก็ ควรพอเท่านี้นะ อุ้ยโอ้โหได้ลุ้นเข้าดีเกินไปหรือเปล่า จะเข้าดีเกินไปหรือเปล่า จะเข้าดีเกินไปหรือเปล่า โอ้โหเพื่อนๆ ดูโอ้โห scatter เข้ามาห้าตัวแบบนี้ scatter เข้ามาห้าตัวแบบนี้ ไม่ให้รวยไปเป็นไปไม่ได้นะครับ โอ้โห scatter เข้ามาแบบนี้แล้วคูณไม่ยั้งแบบนี้นะ คูณยังไม่หยุดเลยนะครับ คูณห้านะครับ คูณหกก็ปาเข้าไปแล้ว เออ คูณหกปาเข้าไปแล้วครับ โอ้โห รางวัลรวมนะครับ มาแล้วนะหูยรางวัล super mega นะครับ สามพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทเพื่อนๆ โห แล้ว scatter เข้าแบบนี้ได้ไปหมุนฟรีอีกสิบครั้งนะครับ โหยแจกจริงๆนะกับเกมหมูทองนะครับ หมูนำโชคนั่นเอง เพื่อนๆ request มาแบบนี้นะ โอ้โห มีเกมดีๆบอกต่อแบบนี้ได้เลยนะเพื่อนๆ เออ คอมเมนต์กันมาได้เลย เดี๋ยวผมจะไปทำทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูแบบนี้อีกนะครับ ไม่รู้ว่าจะบวกแบบนี้อีกหรือเปล่านะเพื่อนๆ เออโหยเข้ามารัวๆเลย เข้ามากันรัวๆเลยแบบนี้ scatter ห้าตัวนะครับ โอ้โห แต่ไม่บวกเลยนะ เออ scatter เข้าเยอะมาแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราคุ้มแล้วนะครับ โอ้โห แตกหมื่นมาแล้วนะเพื่อนๆ โอ้โห เข้ามาแบบนี้คูณห้านะ คูณห้านะครับ ไปได้อีกหรือเปล่า ได้อีกหรือเปล่า รางวัลก้อนโต สามพันสามร้อย นะเพื่อนๆ เออ สามพันสามร้อย นะเพื่อนๆ รางวัลรวมมาแล้วนะ รางวัลรวมมาแล้ว โอ้โห เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ด บาทนะครับ โหยยังเหลือหมุนอีกห้าครั้งนะครับ ขอจบ ถ้าห้าหมุนนี้จบนะ ผมขอจบคลิปเลยนะเพื่อนๆ โอ้โห ต้องพอก่อนนะ ต้องพอก่อนนะ เพื่อนๆที่มีเกมอะไรดีๆนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ไปเม้นบอกกันได้นะ อยากให้ผมไปทำคลิปอะไรต่อนะ เออ และอีกอย่างหนึ่งผมฝากอ่าฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากคอมเมนต์ ฝาก Subscribe ช่องผมด้วยนะ เพื่อแบบเป็นกำลังใจให้ผมลง อี พี ต่อไปนะครับ กับช่องนี้นะครับ super Maxx นะ อ่า ฝากกดติดตามกันไว้เยอะๆนะครับ เออ หูยเข้ามาแล้วคูณห้า คูณห้าแบบนี้ scatter ยังอยู่ มาอีกแล้วนะครับ โอ้โห ก่อนจบนะ ก่อนจบ scatter ก็ยังเข้าอยู่อีกแบบนี้นะครับ โอ้โห ทำไมมันเข้าดีแบบนี้ล่ะทุกคน โห คลิปนี้ยาวแน่นอนเลย คลิปนี้ยาวแน่นอนนะ เออ โห แต่ก็ยังไม่ได้อะไรนะ ปาไปห้าหมุนแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ บวกเยอะแบบนี้มาแล้วนะครับ ก็ควรพอนะ เออ เล่นก็แบบว่าควรมีสตินะครับ คนเราก็ต้องใช้สติในการเล่นนะครับ อ่า โหย เพชรเข้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วยคูณสองไปสามร้อย คูณสามมาแล้ว เออ คูณสี่ก็เข้ามาแล้วนะ อึ๊บ ได้อีกหรือเปล่า อ่า จบที่คูณสี่นะครับ เมื่อกี้นะ เออ วายยังอยู่นะครับ วายยังอยู่นะ โหย อื้อหือรางวัลรวมเข้ามาแบบนี้นะ รางวัลรวมเข้ามาแบบนี้นะโอ้โหพอชื่นใจนะครับ ขอหมุนอีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ถ้าจบอันนี้ก็เลิกเลยนะครับ อ่า ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็มาเล่นตามที่ทุกคนบอกนะครับ ใครที่ชอบใจนะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลานะครับ สวัสดีครับ